โอ้
โอ้มันใหญ่จัง
นี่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 
มันก็เป็นแบบนี้แหละ
วันนี้มีของเล่นใหม่ของน้องตุลใครที่ไม่ได้ดู stream ก็เพราะว่าอาจจะเป็นสาเหตุมาจากไอ้ตัวนี้ อ๋อ
แล้วแม่มีล่ะ หนูชอบอันใหญ่
นี่มันถือว่ามันอันใหญ่อยู่นะไหนเทียบดิเทียบดิยกแบบเทียบกับคนดิตั้งตั้ง ตั้งตั้งหน่อยเออน้องมายืนดิน้องมายืนดิไหววะเนี่ย
ถ้าเตี้ยกว่านี้นี่
ฮะ
ถ้าถ้าเตี้ยกว่านี้นี่คือเท่าเลยเนี่ย
ตาบีอะ
เออ ลายอะไรนะปลาวาฬเหรอ
ใช่
ต้องมา test test เครื่องดูเลย ล้อหมุนเปล่าแล้วสเก็ตสเก็ตบอร์ดอ่ะ เอาจะเอาไปทำอะไรอะ
ก็เหมือนกันอะ
ฮะ
ไม่เหมือนกัน
เล่นเหมือนกัน ไม่ทิ้งเหรอ ไม่ทิ้ง
ใช่
บริจาคไหม
ไม่
บริจาคให้เด็กที่เขายังไม่มีอ่ะเอาไหม
เอฟยังไม่มีนะเอฟ
เสียดายไหมเสียดายไหมโอ้ย
มันยากกว่า เพราะว่ามันต้อง ดูร้อนมันทำมาจากผม
จริงเหรอ
ใช่
ไหน ไม่ใช่
มันทำเหมือนมันทำมาจากผมอะ
เป็นยางอู้อู้
เลี้ยว
โยกไหมโยกไหม
เลี้ยวได้
เอาขึ้นเด็กขึ้น
ล้มป่ะล้มตูมป่ะเนี่ย
ล้มล้มยังไงก็ต้อง
เห็นมีดวิ่งบนบ้านอ่ะ
ให้หยิบไปอายุ อารุ
ยืนต้องยืนตรงล้อด้วยไม่ยืนตรงล้อนี่คือแบบ
เอฟออกมาสิเอฟ
โมโยก
เอาโยก
อ๋อ ต้องใช้สองข้างด้วยทำไมถึงไม่โยกอีก
อะไรนะ
มันต้องใช้สองข้างพร้อมกันไม่งั้นมันไม่โยก
เออดูลายหน่อยดูลายหน่อยอ๋อ
ลงมานี่หว่า
ปลาวาเอ้ยปลาวาฬใช่เหรอ
อืม
รอเลยอื้อหือของเล่นใหม่ของเล่นใหม่อวดนิดนึง
ใช่ เฮ้ย
เออเดี๋ยวไปดูตอนเย็น
ต่อเฮ้ย ไม่นะไม่ได้ไม่ใช่หรอ
ทำไมอ่ะ
มันตกตอนนี้นี่
ฝนตกเหรอ
ใช่ ตอนสี่โมงอ่ะ
โห เหรอ
เห็นเขาได้มากันเนี่ยล้อสีดำอย่างเงี้ย
อืม
แล้วก็ออกสั่งล้อมาต่างหากเป็นสีส้ม